กลุ่มของตัวแปรไร้มิติที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการประมาณค่าพวกการ พาความร้อนเนี่ย แสดงในตารางที่ 1.3 นะครับ การรวมตัวแปรเหล่านี้เนี่ย นะครับ ก็ ตัวแปรชุดพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ ใช้สำหรับ turbulent flow นะครับ เป็นการไหลแบบปั่นป่วนนะในท่อนะครับ ซึ่งแสดงอัตราการถ่ายเทความร้อนนะครับ ในรูปของนะครับ in terms of ลักษณะการไหล แล้วก็คุณสมบัติของของไหลนะครับ ก็ สมการนี้ก็เป็นสมการที่พูดถึง Nusselt number นะครับ Nusselt number ก็ อยู่ในก็เป็นฟังก์ชันของ Reynolds number กับ Prandtl number นะ สัมพันธ์กันในรูปแบบของ สมการยกกำลังหรือเป็น power relation นะครับ ก็จะมีสัมประสิทธิ์ใช่ไหม คูณตัวแปรแล้วก็ยกกำลังเลขตัวหนึ่งตัวแปรยกกำลังเลขตัวหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น power relation นะครับ <coughs> ก็ ลองดูตารางที่ 1.3 นิดหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มตัวแปรไร้มิติ ตัวแปรตัวแรกคือ Reynolds number นะครับ ตัวย่อก็แบบนี้ คำนวณก็จาก rho vx ส่วน mu นะครับ ก็ rho ก็เป็นความหนาแน่น v นี่เป็นความเร็วของของไหล mu นี่เป็นความหนืดนะครับ แล้วก็ x นี่เป็น แล้วแต่ว่าเรากำลังดูปัญหาประเภทไหนอยู่ ถ้าเป็นไหล ผ่านพื้นผิวบางทีตรงนี้อาจจะเป็นความยาวของพื้นผิว ถ้าไหลผ่าน แท่งวัตถุ ตัว x ตัวนี้บางทีก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวัตถุอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่สถานการณ์ก็ต้องไปดู โมเดลคณิตศาสตร์นะว่าเขาสร้างมาเพื่อสถานการณ์ไหน อย่างนี้ก็จะเป็นอันนี้เขายกตัวอย่างเป็น force flow นะเป็นการไหลในท่อนะครับ เป็น force flow ก็หมายถึงก็คงมีปั๊มนั่นแหละ ปั๊มของไหลให้ไหลมาตามท่อนะครับ นั้น Reynolds number ก็ สื่อถึงตัวนี้นะครับ สื่อถึงการความเร็วในการไหลของของไหลนะครับ ซึ่ง แต่ว่าเป็นตัวแปรไร้มิติเนาะก็คือชุดตัวแปรพวกนี้เดี๋ยวมัน เอาหน่วยมาตัดกันแล้วมันก็จะไม่มีหน่วยนะครับไม่เป็นตัวแปรไร้มิติไป Nusselt number นี่ก็ตัวย่อแบบนี้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง h กับ k เนาะ สัมประสิทธิ์การพากับสัมประสิทธิ์การนำของ สารตัวนั้นนะครับ แล้วก็จะมีค่า K ค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนนะครับ ของไหลนั้น มี H ที่เป็น สัมประสิทธิ์การพาของของไหลนั้น แล้ว X ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น ตัวแปรอาจจะเป็นความยาวอาจจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วแต่กรณีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสื่อถึง ความสามารถในการถ่ายเทความร้อนสื่อถึงสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนว่ามันถ่ายเทได้มากหรือน้อยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติในการถ่ายเทความร้อนของสารชนิดนั้นๆนะเพราะว่ามันดูทั้ง การพาการนำ ส่วน Prandtl number เนี่ย ก็ตัวย่อแบบนี้นะครับ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องก็จะมีความร้อนจำเพาะ มีค่ามิวคือความ หนืดใช่ไหมมีความร้อนจำเพาะ มีค่ามิวคือความหนืด แล้วมีค่า K คือค่าการนำ ตัว Prandtl number เนี่ยจะเป็นตัวสื่อถึง คุณสมบัติของสารเนาะ ว่าสารนั้นหนืดแค่ไหน แล้วก็จุความร้อนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคไหม นั้นตัวนี้ตัวเรโนสื่อถึงการไหลหรือความเร็วใช่ไหมครับ Nusselt สื่อถึงความสามารถในการถ่ายเทความร้อน Prandtl number สื่อถึงคุณสมบัติของของไหลนะครับ ตัวแปรไร้มิติตัวหนึ่งก็เป็น Grashof number นะครับ ก็เป็น GR ก็มีตัวแปรเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ มีสัมประสิทธิ์ของตัวการขยายตัวของของไหลนะครับ มีความหนาแน่นนะครับ มีความหนืด มีค่า G และแรงโน้มถ่วงนะครับ มีค่า delta T นะครับ เป็น theta นี่คือ delta T เป็นความต่างอุณหภูมิ แล้วก็มีค่า x ก็คือนั่นแหละ แล้วแต่ว่าเป็นความยาวหรือว่าเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางอะไรมันเป็นลักษณะของพื้นผิวที่มาเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ นั้นตัว Grashof number เนี่ยจะสื่อถึง การ พาความร้อนแบบ ที่เป็น โดยธรรมชาตินะเป็น natural convection นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวแปรไร้มิติที่เกี่ยวข้องที่สำคัญสำคัญนะครับ